สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มื้อนี้พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งมินิคอนเสิร์ตอีหล่าน้อยกับพ่อโจนะฮะ กับลุงแมนนะฮะ เพิ่นได้รับเชิญไปในงานของโรงเรียนมัธยมอนุบาล 6 นะฮะ เมืองอุดรนะครับ มื้อนี้งานศิษย์เก่าพี่น้อง อีหล่าก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะ นี่ออกจากที่พักนะฮะ กำลังจะไปงานนะครับ กับครูหมอนอิงเนาะ กับแม่หน่อยพุ้นน่ะ อุ้ย แต่งตัวแม่ป๊าด บ้านคุณนาย บ่ธรรมดาเด้ อีหล่าแต่งตัวขึ้นนี่เนาะ หลงเลยละ กลายเป็นคนละคนไปเลย ไม่ใช่ลิงน้อยนะฮะ เป็นคุณนายแล้วครับ <laughs> นะฮะ เบิ่งเอา หยอกแม่นะฮะ น้องกำลังเดินทางนะฮะ กำลังสิเดินทางก็มาแวะเซเว่น ร้านสะดวกซื้อนะฮะ เข้ามาในงานพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคนหุ่มอีหยัง เทิงนักเรียน เทิงครูนะฮะ เทิงศิษย์เก่า บ่ว่าสิเป็นพ่อๆ แม่ๆ บ่ว่าสิเป็นน้องนุ่งลูกหลานนะฮะ เต็มพี่น้อง ถ่ายรูปนำบัดนี้ โอ้ โพดแล้ว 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 น้องอิงนี่ บ่ว่าสิไปเล่นงานใดเด้อพี่น้อง ไปเล่นหมอลำคือกัน เข้าไปก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะนะฮะ บรรยากาศ ก็สิมีพ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง พี่ๆ น้องๆ นะฮะ มาขอถ่ายรูป มาขอลายเซ็น ป๊าด บ่ธรรมดา พี่น้องเบิ่งเอานะฮะ กับลุงแมนนะฮะ นี่ลุงแมนมาฮอดแล้ว ลุงแมนก็สิขึ้นก่อนหมู่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศลุงแมนขึ้นเวทีนะฮะ ออกทำการแสดงนะครับ พุ้นน่ะ มาดแมนอีหลีเด้อลุงแมนนี่ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ย เบิ่ง พวกน้องๆ มัธยมเต้นมานี่พี่น้องเอ้ย ปล่อยเลยมื้อนี้ ครูปล่อย <laughs> ศิษย์เก่านะฮะ อันนี้คือศิษย์เก่า เต้นเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ลุงแมนร้องไปร้องมา เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นพี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้น ลุงแมนเป็นหยังพี่น้อง โดดเวที โดดเวทีลงมาเต้นกับพวกน้องๆ น่ะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง หายากเด้ <laughs> บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นแมน มณีวรรณโดดเวทีลงมาเต้นจักเทื่อพี่น้อง มีมื้อนี้ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ย สุดยอดอีหลี ม่วนคักมื้อคืนนี่ นี่ลุงแมนมาเด้พี่น้อง นะฮะ ต่อไปแม่นพ่อโจ บอสโจนะฮะ ออกมาบัดนี้ครับ จบแบบเท่ๆ เสียงปรบมือดังกระหึ่มอยู่ในโดมเลยครับ เพิ่นมีโดมเนาะ ป้องกันฝน โอ้ย เบิ่งเอา พุ้นน่ะ บอสโจ เบิ่งคนพี่น้องบัดนี้ เต้นเอาว่าซั่น บอสโจก็ โอ้ย บอสโจห้าวมื้อคืนนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศแหม ได้เข้าไปจักเป๊กหนึ่งห้อย ตีลังกาเต้นพุ้นละ <laughs> นะ เอา ม่วน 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 อยู่โรงเรียนอะไรนะ มัธยม 6 อนุบาล 6 อุดรนะฮะ เมื่อคืนนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ต่อมาก็แม่นอีหล่าเฮา พ่อโจก็ประกาศนะฮะ อีหล่าออกมา เอิ้นฮักนางเอกน้อย นักเต้นครับ ห้วย เต้นใส่ซะบาดโอพี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ช่วงโอนี่เอาแล้ว ฟ้อนใส่แล้ววะนะเว้ย บรรยากาศ สุดยอดนะฮะ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาครับ คนแม่ อากยาก เต้นหน้าเวทีเนาะ เต็มที่นะฮะ วันนี้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บุ้ย พุ้นน่ะ โอ้ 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 โพดแล้วอีหล่าแม่ นี่ล่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง ซุปตาร์น้อย ซุปตาร์รากหญ้าของเฮานะฮะ บ่ว่าสิเป็นงานใดก็สิเป็นจั่งซี้นะฮะ สภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้ มาเบิ่งจักหน่อยนะฮะ มาเบิ่งช่วงน้องอุ๋งอิ๋งร้องนะฮะ บรรยากาศสิเป็นจั่งใด เอ้า เชิญครับ
เต้นสุดเหวี่ยงเลยพี่น้อง โอ้ย มาเป็นตาม่วนแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สะออนเนาะ เอ้า อีหล่าให้ความสุขพี่ๆ น้องๆ โอ้ย สุดยอด
ม่วนคักมื้อคืนนี่ โอ้ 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 อาญะ น้องอุ๋งอิ๋งได้พวงมาลัยอย่างดี พุ้นน่ะ เอ้ย อ่อนซ้อนคนพี่น้องเนาะ พวกน้องๆ พวก เต้นมีแต่น้องๆ เด้ วัยรุ่นเด้นี่เต้นนี่ โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ล่ะ สุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี่ฮะ อยู่โรงเรียนอนุบาล 6 นะฮะ อุดรนะครับ นี่ล่ะ เขาเรียกว่ามหาชนตัวจริง น้องอุ๋งอิ๋งนี่ บ่ว่าสิเป็นพ่อๆ แม่ๆ เป็นพี่ๆ เป็นน้องๆ นะฮะ ศรัทธาให้ความฮักแก่อีหล่าทุกผู้ทุกคนเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ น้องอุ๋งอิ๋งสามารถเอาอยู่นะฮะ ไม่ว่างานไหน ขอให้มีน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วยนะครับ ความสนุกสนานเกิดขึ้นทันที สะกดจิตคนดูได้คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อแลงนะพี่น้อง พุ้นละชลบุรีพี่น้อง บางส่วนบางกลุ่มก็เดินทางไปแล้วเด้พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่เนาะ ผู้ลางคนก็ไปฮอดแล้ว พ่อใหญ่กานต์ชัย ป๋อมแปม ผู้ใดแน่ไปฮอดเบิดแล้วเด้ อยู่ชลบุรีนะครับ มื้อแลงนี่ พบกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งความสนุกสนานในงานศิษย์เก่านะฮะ โรงเรียนมัธยมอนุบาล 6 เมืองอุดร เมื่อคืนนี้จบไปด้วยดีพี่น้อง คณะครู คณะนักเรียน คณะศิษย์เก่านะฮะ รวบรวมกัน แล้วก็ทนายเอเด้อ ลืม ทนายเอกับ ผอ. เนาะ กับ ผอ. เพิ่นกะคุ้นเคยกันนะฮะ ก็ช่วยเหลือกันไป อันนี้เป็นของทนายเอเอามานะฮะ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะฮะ มาช่วยสามท่านด้วยกันก็คือ แมน มณีวรรณ โจ ยมนินทร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะฮะ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะฮะ เมื่อคืนนี่สามศิลปินมาร่วมซอยงานในครั้งนี้นะฮะ มินิคอนเสิร์ตนะครับ จบไปด้วยดี เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย ทำการทำงานให้เจริญรุ่งเรือง มีเงินมีคำนะครับ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ